จอกันกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ตอนนั้นมีนาไหมคะ
4 เดือน เนาะ4 เดือน5 เดือนเนาะ เป็นยังไงบ้างคะสักไปแล้ววันนี้เราได้มาเจอกันที่เกาะสมุย
ก็ดี
ค่ะ
หนูว่ามันดีขึ้น
ดีขึ้น
ด้วยความศรัทธาของเรา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนั้นสักลายมือกับสักยันต์ไก่ฟ้าไปเนาะ แล้วอย่างอื่นล่ะคะที่ว่าเราคิดว่าปรับเห็นผลเห็นแล้วเห็นมันการเปลี่ยนแบบชัดเจนขึ้น
ก็ ลูกค้าเยอะเหมือนที่เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
อื
ค่ะ
มค่ะ
เงินทองก็แบบ ไหลมา ไม่ขาดตกบกพร่องไม่ขาดมือขัดสน
ค่ะ อืม
คิดอยากทำอะไรก็ได้ทำตามตั้งใจวาง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนที่สักเราคิดถึง
ใช่
ลูกค้านะคะนึกถึงลูกค้านึกถึงการเงินนึกถึงกิจการของเรา
ใช่ ใช่
นะคะก็เป็นไปอย่างที่เราคิด
ตั้งใจ
ตอนที่ใช่ตอนที่เราตั้งใจตอนที่เราอธิษฐานเนาะวันนี้ก็เลย
อธิษฐาน
ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดีใจวันนี้มาเจอกันที่เกาะสมุยเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูฮวงจุ้ยร้านให้ไปเยี่ยมชมที่ร้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอให้กลับไปยิ่งเฮงยิ่งปังค่ะ <laughs>